อัปเดตนะคะการรีแพร์ผิวแบบสาวเกาหลีเลย นวัตกรรมการสร้างโครงสร้างผิวใหม่ใน สอง ชั่วโมง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพียวก็จะมารีวิววิธีกู้ผิวพังให้ผิวกลับมาแข็งแรงฉบับสาวเกาหลี พร้อมทั้งอัปเดตนะคะการรีแพร์ผิวแบบสาวเกาหลีเลย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เพียวว่านะคะ ตัวนี้เลยค่ะเป็น Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream นะคะเพียวว่าเพื่อนๆน่ะน่าจะเคยเห็นกันไปบ้างแล้วนะ เพราะว่ามีบล็อกเกอร์หลายๆคนนะคะ ทั้งไทยแล้วก็เกาหลีเนี่ยรีวิวกันไปบ้างแล้วเนาะเพียวก็เลยอยากลองให้เพื่อนๆที่ติดตามเพียวเนี่ยได้มาลองดูกันนะคะ แต่ต้องแอบบอกก่อนเลยว่าเพื่อนเกาหลีที่ทำงานเพียวเนี่ยเขาก็พูดถึงตัวนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาได้รับรางวัลจากเว็บรีวิวนะคะ อย่าง Glowpick ซึ่งถือว่าน่าเชื่อถือมากๆเลย เดี๋ยวแกะดูด้านในกันนะจ๊ะ เปิดออกมานะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นขวดแบบนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่เพียวสนใจเนี่ยและอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ ก็ตรงที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วย repair ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการ repair เนี่ยเขาจะเป็นการช่วยบำรุงโครงสร้างของผิวของเรานะคะ ให้แข็งแรงขึ้น ถามว่าทำไมเราถึงต้องซ่อมแซมโครงสร้างของผิว นั่นเป็นเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เราเจอทั้งมลภาวะ ฝุ่นควันแสงแดดสารเคมี รวมถึงความเครียดต่างๆเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะมันเป็นปัจจัยที่จะทำให้ skin barrier ของเรานะคะ อ่อนแอลง แล้วพออ่อนแอลงแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการแดง คัน ระคายเคือง มีสิวผด ผิวไม่สมดุลแล้วก็เป็นสิวง่ายตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นตัวช่วยเหมาะกับคนที่ผิวทั้งอ่อนแอไม่แข็งแรง ไปจนถึงคนที่มีเลเวลของผิวที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ สาวๆหลายคนนะคะที่จะมีปัญหาผิวทั้งผื่นแดงคัน ผิวไม่สดใส ไม่ละเอียดเป็นสิวง่ายแดงง่าย เป็นสิวอุดตันสิวผด คันยุบยิบง่าย ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยให้ skin barrier ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น เลยลดปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือผิวจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาผิวแพ้ง่ายจริงๆนะคะ มีปัญหาแบบสิวผดผื่นคัน สิวติดสเตียรอยด์และ seb derm นะคะ ตัวนี้ ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะมีตัวช่วยในการลดผิวอักเสบแล้วก็ปรับผิวให้สมดุล ซึ่งเขาเนี่ยได้มีการศึกษาประสิทธิภาพโดยหมอผิวหนังด้วยนะ เพียวก็เล่าภาพรวมคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันให้มากขึ้นเนาะ โดยรู้ไปทีละ step step ทีละหัวข้อของเขากันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ตัวนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมที่เขาใช้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือนวัตกรรมการสร้างโครงสร้างผิวใหม่ใน สอง ชั่วโมง ก่ออิฐใหม่ โบกปูนใหม่ ซ่อมแซมการอักเสบ และพวกการระคายเคืองต่างๆนะคะทำให้ เกิดโครงสร้างผิวใหม่ที่แข็งแรงขึ้น พร้อมเจอทุกสถานการณ์ที่ทำร้ายผิวของเรานะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้สเตียรอยด์เลย เราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะ ซึ่งนวัตกรรมอันนี้เป็นที่ถูกพูดถึงที่เกาหลีเยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะเขายังมีส่วนช่วยเสริมสร้างการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ และยังให้ความชุ่มชื้นผิวนะคะ ทั้ง hydro และก็ lipid ค่ะ ลดปัญหาผิวเห่อแดง เพราะว่าลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่ยังไม่ค่อยเจอที่ไหนนะ ก็คือช่วยปลอบประโลมผิว ลดความคันระคายเคืองแสบร้อนแบบทันทีเลยนะคะ โดยเข้าไปลดพวกอาการระคายเคืองต่างๆเนี่ยถึงเส้นประสาททำงานเสมือนยาชาแต่ว่าปลอดภัยมากๆ และต่อมานะคะเป็นเรื่องของสรรพคุณค่ะ สรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็จะครอบคลุมมากๆเลยนะ ช่วยทั้งในเรื่องให้ผิวใสขึ้นได้ผิวใหม่นะคะ เพราะว่าไปช่วยซ่อมสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ลดรอยแดงจากการกดสิวหรือว่าพวกเลเซอร์ได้ดีนะคะ ภายใน สอง ชั่วโมงเลย ใช้ได้ทุกวันนะคะ เหมาะกับการใช้พวกกับกลุ่มน้ำตบที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรง หรือว่ายารักษาสิวนะคะ และคนผิวแพ้ง่ายก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนน้ำหอมนะคะ หรือว่าซิลิโคนแล้วก็ oil free ด้วยค่ะ สูตรและเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง สูตรนะคะ ก็คือสูตรเนื้อครีมนะคะ ที่จะเหมาะกับคนผิวธรรมดาไปจนถึงผิวแห้งนะคะ และสูตรเนื้อเจลค่ะ เหมาะกับผิวผสมไปจนถึงผิวมัน ขั้นตอนการใช้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนของมอยเจอไรเซอร์ค่ะ จะใช้หลังจากที่เราเนี่ยทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะแล้วก็ลงเป็นเซรั่ม จากนั้นจะเป็นน้ำตบหรือว่า essence ก็ได้ แล้วก็ต่อด้วยน้องคนนี้ได้เลยนะคะ ก็จะครบขั้นตอนการบำรุงผิวมากขึ้นนะ เพียวใช้เป็นสูตรครีมนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเพียวเนี่ยเป็นคนที่มีผิวผสมแต่ว่าค่อนไปทางแห้งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมเนี่ยแต่เพียวรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปนะคะ รู้สึกว่าเขาก็ยังซึมเข้าไปง่ายนะ ไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดผิวหรือว่าเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ย และสำหรับผลลัพธ์นะคะ ผิวของเพียวเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพียวก็เจอทั้งฝุ่นควันมลภาวะเยอะมาก รวมไปถึงอาการเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับเนี่ยทำให้เกิดเป็นพวกสิวผดนะคะ สิวอุดตัน แล้วก็เกิดอาการแดงๆ ผื่นแพ้อะไรเงี้ย บริเวณช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบริเวณคางอะไรอย่างงี้นะคะ ที่มีผื่นแดงๆ แล้วก็มีสิวยุบยิบยุบยับ ก็หลังจากที่เพียวได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวของเพียวเนี่ยรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น แล้วก็พวกอาการรอยแดงหรือว่าสิวผดสิวอุดตันสิวอะไรต่างๆ ที่มันขึ้นจากการที่เราประสบพบเจอกับปัจจัยที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันลดลงนะคะ รวมไปถึงที่อย่างที่เพียวบอกนอกจากจะช่วยเรื่องการระคายเคืองแล้วเนี่ยเพียวรู้สึกว่าผิวของเพียวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นนะคะ ผิวดูสดใสขึ้นนะคะ และเพียวก็คิดว่าถ้าเราใช้อย่างเป็นประจำนะ เขาก็จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะอย่างที่บอกเขาไปช่วยซ่อมแซมถึงโครงสร้างของผิวข้างในเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Boots ร้านขายยาชั้นนำนะคะ หรือว่าที่ eucerin dot co dot th ได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาสกินแคร์นะคะ ที่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าต้องการการซ่อมแซมผิวก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะช่วย repair ผิวของคุณได้ลึกถึงชั้นโครงสร้างผิวเลยค่ะ วันนี้เพียวต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย